เช้าดูวู้ดดี้
เจ้าสัวบุญชัยแน่นอนกับตั๊กบงกชล่าสุดเปิดเผยการ์ดงานหมั้นแล้วคุณผู้ชมเมื่อเช้านี้
อ่า เออ
ทางหน้าหนังสือพิมพ์นะครับก็ขึ้นหน้าหนึ่งซึ่งการ์ดออกแบบโดยใครนะ
โตชิริกติ๊กชิโร่ฮีฮี นี่เลยนะครับผม
ดีไซน์นี่เป็นรูปของทั้งคู่บนจานสี
ครับ โอ้โห
บนการ์ดนี่เขียนว่า love is all around แปลว่า
เอออยากให้ทุกคนรักกัน
ความรักมันมีอยู่ทั่วทุกหน
<laughs> ผมคิดว่าน่าจะถูกบ้างครับ <laughs> ได้ครับบอสครับ
แห่ง นี่ดูรูปการ์ดดีๆ
ฮะ
คุณไหมครับค
ผมว่ามันน่าจะเป็นไอ้รูปที่เขาหอมแก้มกันป่ะครับบอส
ุณมั้ง ถูก
เนาะอ๋อ
นี่ ที่เห็นในอินสตาแกรมของตั๊กอ่ะใช่ไหมภาพหอมแก้มสถานวงการ
เป๊ะเลย โอ้โห
คาดว่า 19 พฤศจิกายนนี้คุณผู้ชมคนจะต้องไปเยอะแน่นอนนี่ล่าสุดคุณรู้ใช่ไหมครับเอพรทิพย์ท้องแล้วใช่ไหมรู้ยัง
พี่เอ๋พรทิพย์คุณหมอพรทิพย์
ไม่ใช่เอพรทิพย์แฟนป๋ออ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้ไม่เพิ่งรู้เหมือนกันครับผม
นี่คุณรู้ป่ะได้ลูกชายลูกสาว
น่าจะเป็นลูกสาวป่ะครับ
ลูกชาย
ลูกชายเหรอฮะ
ลูกชาย
อ๋อ
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการตั้งชื่อกันอยู่
โอ้โห
ล่าสุดเนี่ยคุณเอ๋เขาบอกว่าคุณป๋อเขาอยากให้ลูกชื่ออะไรรู้ไหม
ฮะ ชื่ออะไรครับ
น้องมโหฬาร
โอ้ชื่อ <laughs> ชื่อเท่มาก
ดูยิ่งใหญ่ดีมโหฬารเอ๋บอกว่าอะไรรู้ป่ะเอ๋บอกว่าไหวป่ะ
<laughs> ดูยิ่งใหญ่มากเออ บอกว่าอะไรครับผม เออ
มโหฬารเนี่ยแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะชื่อมโห
มโหรีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้ตั้งท้องประมาณ4
<laughs> ครับบอส
เดือน
อ่า
ป๋อบอกว่าดีใจมากคุณผู้ชมบอกว่าเนี่ยยังไงก็จะได้มีเพื่อนดูบอลแล้ว
อืม
นะครับแต่ทั้งคู่เนี่ยไม่เขาเรียกว่าไม่มีการกักนะตอนนี้ซื้อของไม่ยั้ง
อ่า โอ้โหซื้อมาตุนเลยนะครับ
คุณป๋อซื้อของให้ลูกอ่ะเข้าบ้านถึงอายุใช้ได้ถึง2
ครับบอสครับ
ขวบอ่ะ
อ่าโอ้โหซื้อมาเยอะเลย
ไม่ยั้งเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับคุณป๋อ ณัฐวุฒินะครับและคุณเอ๋พรทิพย์อีกครั้งหนึ่งนะฮะคาดว่าอีกประมาณ
อ่า
6-7 เดือน
ครับผม
ก็คงจะได้เห็นหน้าของน้องแล้วนะครับ
โอ้
ดาราแต่งงานฟ้าแลบเนี่ยเพราะท้องก่อนแต่งถือว่าเป็นเรื่องปกติของวงการบันเทิงไปแล้ว
อืม ครับ
เมื่อมีข่าวลือจาก Twitter ของนักข่าวว่านางร้ายช่อง 3 จะแต่งงานฟ้าแลบปิดข่าว เพราะเฉาเบาๆ
อ่าหัวเฉาเบาครับผม
ตอนแรกสื่อก็สงสัยเอ๊ะว่าดาราคนนี้เป็นใคร
ครับ
น่าจะใช่คุณมิมอมราพัฒน์แน่นอน
ใช
วันนี้เราเชิญทั้งมิมและว่าที่เจ้าบ่าวมาเคลียร์กันเลยดีกว่านะครับคุณกอล์ฟนะวันทนายนั่นเองนะครับอรุณสวัสดิ์คุณกอล์ฟครับ
่ ครับสวัสดีครับพี่ก๊อฟครับสวัสดีครับผมแน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอางี้ถามเลยดีกว่า
่ ครับบอส
นะครับ เจอกันได้ยังไง
อืม
เจอกันเพราะว่าเราไปทำงานกันค่ะเจอกันเรื่องงาน
ครับ
อ๋อ
เอากระแสแรกเลยดีกว่า
ครับบอส
กระแสแต่งงานเพราะงานน้อยมันมายังไงมิม
อืม
มิมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะเพราะว่าตัวมิมเองเนี่ยมิมไม่รู้สึกว่าตัวเองงานน้อยเพราะว่าทุกวันนี้ก็ถ่ายละครทุกวันเลยแล้วก็
ครับ ครับ
ครับ
ถ่ายแบบสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะใช่กระแสแต่น่าจะเป็นเพราะว่าน่าจะเป็นเหมือนกับการพูดคุย
ครับ
ฮะ
ของตัวมิมเองกับผู้สื่อข่าวเพราะว่าตั้งแต่ก่อนวันที่มิมจะได้ทราบข่าวทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ครับ ครับ
ยังไม่มีนักข่าวคนไหนโทรมาสัมภาษณ์กับมิมเลย
อืม
มิมก็เลยงงว่าเอ๊ะแล้วทำไมข่าวเราถึงไปออกตามเว็บไซต์เป็น
อ่า
สื่อทางเว็บไซต์ล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ล่าสุดเนี่ยมีชื่อขึ้นมาทางไทม์ไลน์ทวิตเตอร์
ค่ะ
มิมอมราพัฒน์ประมาณว่าจะแต่งฟ้าแลบปิดข่าวเพราะเฉาเบาๆประมาณเหมือนท้องก่อนแต่งอ่ะส่วนเรื่องท้องก่อนแต่งนี่ยังไงได้ยินเคยได้ยินมาก่อนไหมที่เขาว่ากัน
อ่า
เคยได้ยินค่ะ
ครับ
แต่ว่าความจริงก็คือไม่ได้ท้องค่ะ
ครับ
แล้วก็ตั้งใจจะแต่งงานเพราะว่าไม่ได้จะปิดข่าวเช้าหรือว่างานน้อยอะไรเป็นเพราะ
ครับ
อืม
ว่ามันถึงเวลาแล้วแล้วเราก็รักกัน
รู้สึกยังไงถามคุณกอล์ฟดีกว่าว่าทนายว่าเนี่ยพอมีกระแสแฟนของเราเป็นอย่างนี้
ใช่
จริงๆผมตอนแรกๆผมก็เป็นห่วงนะครับเพราะว่าเป็นห่วงชื่อเสียงน้องเขาแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ค่อนข้าง concern แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าบางทีถ้าเกิดสื่อได้รับข่าวสารช้าไปเขาอาจ
ครับพี่
ครับ
จะเข้าใจว่างานมันฉุกละหุกแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราได้เตรียมงานมาได้สักพักใหญ่แล้วนะครับเป็นเวลา
อืม ครับ
มัน
4-5 เดือน
เออ
อืม
ซึ่งทางผู้ใหญ่อนุมัติจริงๆผมก็ต้องขอประทานโทษ ท่านสื่อมวลชนด้วยนะครับที่แจ้งข่าวสารช้าไปนิดนึง
ครับ
เนื่องจากที่แจ้งช้าเพราะว่าผมทางเราสองคนยังเตรียมอะไรไม่ค่อยเรียบร้อยก็ยัง
ครับ
อ่า
ไม่ได้บอกเป็นที่แน่ชัดนะครับ
กล้าท้าให้นักข่าวลองนับเดือนเลยไหมครับ
จริงๆแล้วผมเป็นคนไม่ค่อยชอบท้าทายแต่ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
อ่าอ่า
ครับ
นะครับคือตัวผมเองกับน้องมิ้มเนี่ย ยังไม่มีโครงการที่จะมีทายาทเร็วๆนี้
ครับ ครับ เออ
ผมกะไว้สัก 3-4 ปีหลังจากแต่งเพราะ
ค่ะ
ครับ
เราอยากทำงานกันก่อน
ครับ
อ่า
แล้วก็ ส่วนตัวน้องมิ้มเองก็ยังอยากทำงานแสดงก่อน
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่แล้วก็อาจจะมีหาโอกาสได้ใช้ชีวิตคู่
ครับ
ก่อน
เช้าดูวู้ดดี้